นี้นะครับผมจะมาแนะนำฟังก์ชันการทำงานตัวหนึ่งนะครับที่ที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับการใช้งาน ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน automation นะครับงาน robot ต่างๆนะครับ นะครับตัวนั้นก็คือตัว Interrupt นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงาน Interrupt เนี่ย ในตัว Arduino Microcontroller ของ Arduino เกือบทุกตัวนะครับมีหมดนะครับ นะครับเราสามารถที่จะใช้งานฟังก์ชัน Interrupt ตัวนี้ได้นะครับ นะครับตัว Interrupt คืออะไรครับ Interrupt เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะแปลว่าเป็นการขัดจังหวะการทำงาน นะครับ ยังไงครับยังไงอ่ะผมเปิดตัว Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาเทียบด้วยดีกว่า อันนี้จะเข้าใจได้ง่าย อย่างที่เราทราบนะครับ เวลาที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Setup ตรงนี้นะครับ เราจะมักจะใช้ การทำงานที่เป็นแบบลักษณะแบบรอบเดียว คือทำงานแค่รอบเดียวนะครับ อาจจะเป็นการกำหนดขา Input Output นะครับ การประกาศ ฟังก์ชันการทำงานที่สำคัญต่างๆนะครับ ที่จะเอามาใช้ในตัว loop ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น serial begin นะครับ หรือการประกาศตัวแปรที่แบบใช้เพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็มักจะเอามาใช้ตรงนี้ครับ ในฟังก์ชันของ Setup นะครับ พอฟังก์ชัน Setup ทำงานเสร็จหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บเนี่ย โปรแกรมหลักของเรานะครับ ก็จะมาวนอยู่ใน loop ตรงนี้นะครับ ในฟังก์ชัน loop ตรงนี้ถูกไหมครับ มันก็จะวนทำงาน Infinity รอบครับตราบใดที่แบตเตอรี่เรายังไม่หมดเนี่ย ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็ยังทำงานอยู่ในฟังก์ชัน loop อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่า ผม ต่อไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ กับสวิตช์ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ในตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกหลักที่เราใช้ ในคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับ ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ตัว Interrupt นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi ครับสมมุติว่าผมต่อสวิตช์ตัวหนึ่งแล้วกัน เข้าไปที่ตัวตัว Microcontroller ของผมนะครับ ผมอยากให้การทำงานของเขาเนี่ย ทำงานฟังก์ชันตัวนี้ ผมประกาศฟังก์ชันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ผมให้ชื่อว่า ไอ เอส อาร์ แล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้ อ่า เป็นฟังก์ชันอะไรไม่รู้ล่ะนะครับ มีการทำงานอยู่ในนี้นะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับ มีการกดสวิตช์ เกิดขึ้นที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมเนี่ย ผมไม่สนใจเลยว่าในฟังก์ชัน loop มันจะทำงานอยู่บรรทัดไหนนะครับ ผมอยากให้มันกระโดดมาทำงานฟังก์ชันตัวนี้ก่อน ไอ เอส อาร์ ก่อนนะทำเสร็จแล้วค่อยกลับไปทำงานฟังก์ชัน loop ตามเดิมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่ามีการกดสวิตช์เกิดขึ้นนะครับ มันจะทำงานอะไรก็ตามนะครับอยู่ในฟังก์ชัน loop ตัวนี้นะครับ พอกดไปปึ้งเนี่ย มันจะกระโดดมาทำงานตรงนี้ทันทีเลยนะครับ พอทำงานในส่วนของฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะกระโดดกลับไปทำงาน loop เหมือนเดิม Infinity Loop เหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานในลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อมีการกดสวิตช์เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นการ interrupt คือขัดจังหวะการทำงานของมันน่ะ เองมาทำงานให้ข้าก่อน อ่า เสร็จแล้วงานของข้าเสร็จแล้วเองค่อยกระโดดกลับไปทำงาน loop เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เขียนเป็น block diagram ไว้แล้วเห็นไหมครับนะครับ เมื่อมีการ trig เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมาจากสวิตช์ก็ได้นะครับ หรือจากเซนเซอร์ก็ได้นะครับ หรือช่องทางการสื่อสารแบบ serial ก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น UART I square C หรือ เอส พี ไอ ก็ได้นะครับ มีการ trig เข้ามาที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ มันจะกระโดดเข้าไปทำงานฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งที่เรากำหนดไว้นะครับ ในที่นี้ผมชื่อว่า ไอ เอส อาร์ นะครับ ไอ เอส อาร์ ตัวนี้ย่อมาจาก Interrupt Service Routine ก็คือฟังก์ชันที่ถูกกำหนดไว้ให้ทำงานเมื่อเกิดการ interrupt นั่นเองนะครับผม โอเคไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือการ interrupt นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ mark ตัวแดงไว้นะครับ แบบอย่างด่วนที่สุดด้วยนะนะครับ ไม่สนเลยว่าคุณจะทำงานอยู่บรรทัดไหนครับ คุณต้องมาทำงานให้ผมก่อนนะครับ แล้วผมถึงจะอนุญาตให้คุณกลับไปทำงาน loop เหมือนเดิม ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เป็นแบบนี้ สมมุติว่าผมสร้างรถไฟฟ้าขึ้นมาคันหนึ่งแล้วกัน เป็น smart car นะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งที่เป็นอินฟราเรดนะครับ รถผมเนี่ยก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้าเรื่อยๆนะครับ อยู่ในฟังก์ชัน loop นะครับ ผมก็สั่งมอเตอร์ซ้ายมอเตอร์ขวานะครับทำการหมุนมอเตอร์ไปนะครับ ไปเรื่อยๆ รถก็เคลื่อนที่เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทันทีนะครับที่เซ็นเซอร์อินฟราเรดด้านหน้าผมเนี่ยตรวจจับได้ว่ามีวัตถุอยู่ด้านหน้านะครับ ผมต้องการให้ฟังก์ชัน loop เนี่ยหยุดทำงานครับ แล้วกลับเข้าไปทำงานในฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของผมนะครับ เพื่อทำการเช็คนะครับ ตัวอินฟราเรดของผมเนี่ยว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยเคลื่อนที่ออกไปจากรถผมแล้วหรือยังครับ ถ้าเคลื่อนที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาทำงานในฟังก์ชัน loop เหมือนเดิมครับ รถก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าต่อไปนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือการหยุดการทำงานกระทันหันครับ เพื่อมาทำงานอะไรบางอย่างครับ พอทำเสร็จแล้วค่อยกลับไปทำงานฟังก์ชัน loop เหมือนเดิม เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือการ interrupt หรือการขัดจังหวะนั่นเองนะครับผมในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ตัว Arduino เกือบทุกรุ่นนะครับ เราจะแบ่งการ interrupt เนี่ยออกเป็น สอง แบบด้วยกัน ก็คือแบบฮาร์ดแวร์แล้วก็แบบซอฟต์แวร์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในชุดนี้นะครับ ผมจะขอเน้นไปในส่วนของฮาร์ดแวร์ก่อนนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมทำเพิ่มให้นะครับผมนะครับโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการทำ interrupt เนี่ยในตัว Arduino Uno อาร์ สี่ WiFi ครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ จะกำหนดให้ขา สอง และขา สาม นะครับ คือขานี้ นี่เลยขา สอง และขา สาม เป็นขาที่ใช้ป้อน Input ที่เป็นแบบ Interrupt อาจจะเป็นเซนเซอร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นสวิตช์ก็ได้ ถูกกำหนดไว้ที่ขา สอง กับขา สาม นะครับ ไอตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Minima ก็เหมือนกันนะครับ ก็ถูกกำหนดไว้ที่ขา สอง ขา สาม เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่สำหรับตัว Arduino Nano อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ขาทุกขาที่เป็นขาดิจิตอลนะครับ เราสามารถทำ interrupt ได้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ระบุไว้เป็นขา สอง ขา สาม นะครับ เห็นไหมครับ all pin เนี่ยสามารถทำเป็นขา interrupt ได้หมดเลยนะครับนะครับ ส่วนตัว Arduino เวอร์ชันสาม ก็เป็นขา สอง ขา สาม เหมือนตัวรุ่นพี่ของเขานะครับ เหมือนเวอร์ชันสี่ นะครับตัว Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับนะครับ ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็เป็นขา สอง ขา สาม ขา สิบแปด ขา สิบเก้า ขา ยี่สิบ ขา ยี่สิบเอ็ด คือสามารถทำ interrupt ได้ทั้งหมด หก ขานะครับ เป็นต้นแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมลองต่อให้ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับ การต่อลักษณะนี้นะครับ เราอย่างที่ทราบเนาะ การต่อสวิตช์หรือเซนเซอร์เนี่ย เราต่อได้ สอง ลักษณะ ก็คือเป็นแบบ pull up แล้วก็เป็นแบบ pull down เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะการต่อแบบ pull up ก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ นะครับ การกดสวิตช์นะครับ จะหมายถึงปล่อย logic ศูนย์เข้าไปที่ขา สอง แต่ถ้าไม่กดนะครับ คือการปล่อยนิ้วออกมานะครับ ก็คือการป้อน logic หนึ่งเข้าไปที่ขาสองนะครับ อันนี้คือเป็นตัว pull up นะครับ ถ้าเราดูรูปด้านซ้ายเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยครับ ถ้าผมไม่ได้กดสวิตช์นะครับ มันก็จะ high มาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ นะครับ ทันทีนะครับที่ผมเอื้อมนิ้วไปกดสวิตช์นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจาก logic high นะครับ มาเป็น logic low ถูกไหมครับ คือเปลี่ยนจาก หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ นะครับ ตกลงมาตรงนี้นะครับ แล้วตราบใดก็ตามที่ผมยังไม่ได้ปล่อยนิ้วออกจากสวิตช์นะครับ คือกดแช่ทิ้งไว้ครับ มันก็ยังเป็น low อยู่ไปตลอดกาลแบบนี้ครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ผมทำการปล่อยนิ้วออกจากสวิตช์นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากสถานะ low นะครับ ดีดขึ้นไปเป็น high หรือเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือการต่อแบบ pull up resistor นะครับ แล้วถามว่าทำไมผมต้องเล่าตรงนี้ด้วยครับ ผมกำลังจะบอกว่าลักษณะการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราจะแบ่งโหมดออกเป็นหลักๆ คือแบ่งออกเป็น ห้า โหมดนะครับ แต่การทำ interrupt บนตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi เนี่ย เราจะเน้นไปที่ สี่ โหมดนี้นะครับ คือมีโหมด low โหมด change โหมด rising โหมด falling นะครับ คือให้กระโดดมาทำงานที่ฟังก์ชัน interrupt เมื่อไหร่นะครับ ถ้าเรากำหนดโหมดให้เป็นแบบ falling ก่อนละกันนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการกดสวิตช์ลงไปครับ มันจะกระโดดเข้ามาทำงานในฟังก์ชัน interrupt service routine แต่ถ้าเราบอกว่าเรากำหนดโหมดให้เป็นแบบ rising นะครับ มันจะทำงานในฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เนี่ยก็ต่อเมื่อเราปล่อยนิ้วครับ คนละโหมดกันนะครับ อันแรกเนี่ยถ้าเรากำหนดโหมด interrupt เนี่ยเป็นแบบ falling เนี่ยทันทีที่เรากดสวิตช์ลงไปปุ๊บเนี่ยมันทำงานเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยนิ้วทีหลังก็ตามนะครับ มันก็กระโดดไปทำงานตั้งแต่เรากดแล้วครับ แต่ถ้าเรากำหนดโหมดให้เป็นแบบ rising เนี่ยก็คือว่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรายกนิ้วออกจากสวิตช์ครับ ไม่เหมือนกันนะ falling กับ rising นะครับ เราเลือกได้ว่าเราจะให้มันกระโดดไปทำงานฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เนี่ยในโหมด falling หรือโหมด rising นะครับสองโหมดนี้ครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นโหมด change ก็ได้ครับ โหมด change คืออะไรครับ โหมด change ก็คือโหมดที่เอา falling กับ rising มาบวกกันนั่นเอง คือจะทำงานก็ต่อเมื่อคือกระโดดไปทำงานฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เนี่ยก็ต่อเมื่อ มีการเปลี่ยนสถานะจาก หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ หรือ ศูนย์ มาเป็น หนึ่ง นั่นเอง มันก็จะกระโดดไปทำงานให้ เพราะฉะนั้นถ้าผมกดสวิตช์ไปนะครับ แล้วผมปล่อยนิ้วออกมานะครับ มันจะเกิดปรากฏการณ์ falling กับ rising ถูกไหมครับ มันมีการเปลี่ยนสถานะ สอง ครั้งครับ จาก หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ มาเป็น หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของผมเนี่ย ถ้าถูกกำหนดให้เป็นโหมดแบบ change นะครับ มันจะทำงาน สอง รอบ ต่อการกดสวิตช์แล้วปล่อยนิ้ว หนึ่ง ครั้ง ถูกไหมครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการกดสวิตช์ลงไปครับ เกิดสถานะ หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วการทำงานครั้งที่ สอง ของผมเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อผมปล่อยนิ้วนะครับ คือมีการเปลี่ยนสถานะจาก low มาเป็น high นั่นเองนะครับ คือ change เนี่ยมันจะทำงาน สอง ทีในการต่อการกดสวิตช์หนึ่งครั้ง ถูกไหมครับ มีการเปลี่ยนสถานะเนี่ยไม่สนละว่าจะเปลี่ยนจาก หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ หรือ ศูนย์ มาเป็น หนึ่ง มันทำงานให้ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ สถานะ change นะครับ ก็คือการบวกสองสถานีสถานะนี้ไว้ด้วยกันนะครับ ส่วนสถานะ low นะครับ ก็คือจะทำงานในฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ นะครับ คือโปรแกรมที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็ต่อเมื่อ logic ที่ป้อนเข้ามาที่ขา สอง เป็น low ครับตราบใดที่ยังเป็น low อยู่เนี่ย ฉันก็จะทำงานในฟังก์ชันที่คุณกำหนดมาไว้ให้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามันถูกเปลี่ยนสถานะให้เป็น หนึ่ง นะครับ มันก็จะหลุดการทำงานจากฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ กลับมาที่ loop ตรงนี้เหมือนเดิมเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมีอยู่ สี่ สถานะที่เราจะใช้งานกันในตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi ของเรานะครับ ส่วนสถานะ High นะครับ ก็คือสถานะ Logic ที่เป็น หนึ่ง นะครับนะครับ จะสามารถหาใช้งานได้สำหรับรุ่นตัว Arduino ที่เป็นเวอร์ชัน Dual Zero และ เอ็ม เค อาร์ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ คือมี สาม รุ่นนี้นะครับผมนะครับสำหรับตัว Arduino Uno อาร์ สี่ Wi-Fi เนี่ยมีแค่ สี่ โหมดนะครับ คือ Low Change Rising และ Falling นะครับ นะครับโอเค แต่ถ้ามาต่อสวิตช์หรือต่อเซนเซอร์ในลักษณะเป็นแบบ pull down นะครับ อะไรเกิดขึ้นครับ มันจะกลับกันครับ เห็นไหมครับ สถานะ rising นะครับ มันจะเกิดขึ้นก่อน สมมุติว่าผมยังไม่ได้ทำการกดสวิตช์นะครับ logic ก็จะเป็น low มาตลอดถูกไหมครับ แต่เมื่อไรก็ตามนะครับ ผมกดสวิตช์นะครับปุ๊บนะครับ มันจะเปลี่ยนจากสถานะนะครับ จาก low นะครับ ขึ้นไปเป็น high นะครับ เพราะการต่อแบบ pull down resistor เนี่ยคือถ้ากดสวิตช์เนี่ยคือป้อน logic หนึ่งเข้าไป แต่ถ้าไม่กดสวิตช์เนี่ยคือป้อน logic ศูนย์เข้าไป เป็นต้นนะครับ เพราะมันจะกลับกับ pull up นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้ผมสรุปไว้ให้ละนะครับ ถ้าไม่มีการกดสวิตช์มันก็จะ low ถูกไหมครับ แต่เมื่อไรก็ตามผมกดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากสถานะศูนย์นะครับ ขึ้นไปเป็นหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสถานะจากศูนย์ไปเป็นหนึ่งเนี่ย เราจะเรียกสถานะนั้นว่า rising นะครับ ถูกไหมครับ เนี่ยครับศูนย์ขึ้นไปเป็นหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น rising เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราต่อเป็นแบบ pull down เนี่ย คือกดไปปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย เราจะถือว่าเป็นสถานะ rising แต่เมื่อใดก็ตามเราปล่อยนิ้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากสถานะ หนึ่ง มาเป็น ศูนย์ ถูกไหมครับ สถานะ falling เนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราปล่อยนิ้วออกจากสวิตช์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสถานะ สอง สถานะเนี่ยให้ปรากฏการณ์ที่เป็น falling กับ rising เนี่ยกลับกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สถานะ high กับสถานะ low กลับกันด้วยนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้งานเนี่ย เราจำเป็นต้องเลือกให้เหมาะสมกับงานด้วยนะครับ เราต้องรู้ว่าไอ้สวิตช์หรือเซนเซอร์ที่ต่อเนี่ยเป็นแบบ pull down หรือเป็นแบบ pull up เราจะได้กำหนดสถานะการทำงานมันได้ถูกนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับอ่าอันนี้คือโหมดของการทำงานในส่วนของ interrupt นะครับอ่าต่อมาครับเรามาดูกฎการเขียนฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ตัวนี้บ้างนะครับนะครับ คือฟังก์ชันที่เมื่อมีการ interrupt ปุ๊บเนี่ยมันจะกระโดดมาทำงานฟังก์ชันตัวนี้ครับกฎมีอะไรบ้างครับนะครับ คือมันไม่ใช่ฟังก์ชันธรรมดาทั่วไป มันเป็นฟังก์ชันพิเศษที่ต้องมีกฎเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ผมสรุปให้มีประมาณ หก ข้อนะครับ มาว่ากันเลยนะครับ เขาบอกว่านะครับ การประกาศตัวแปรใด ๆ นะครับ ที่อยู่ใน ไอ เอส อาร์ เนี่ยควรจะเป็นแบบ global ครับ global คืออะไรครับ การประกาศตัวแปรที่อยู่นอกฟังก์ชันทุกๆตัวนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างเช่นนะครับ ผมกำหนดให้เป็น bool นะครับ คือประกาศตัวแปรเป็นแบบ boolean นะครับ คือ true กับ false นะครับ a เท่ากับกำหนดไว้เลยนะครับ ให้เป็น false ไว้ก่อนเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นตัวแปร a ตัวเนี้ยผมจะเอามาใช้งานใน ไอ เอส อาร์ ของผมได้ คือฟังก์ชัน นี่กำสมมุติว่าผมกำหนดให้เป็น true แล้วกัน เมื่อมีการ interrupt เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ให้เปลี่ยนตัวแปร a ให้เป็น true นะครับ แล้วก็ค่อยกลับมาวน loop ใหม่ อย่างนี้เป็นต้นครับ คือคุณต้องถ้าคุณจะใช้ตัวแปรใดในฟังก์ชัน interrupt ที่เราเรียกว่า ไอ เอส อาร์ ตัวเนี้ย คุณจะต้องประกาศตัวแปรให้เป็นแบบ global นะครับ และข้อที่สองนะครับ คือจากกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้คำว่า volatile ไปหน้าตัวแปร global ที่เราประกาศไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงจะสมบูรณ์ในการประกาศตัวแปรที่จะเอามาใช้ในฟังก์ชัน interrupt ของเรานั่นเองนะครับ ถามว่าไอ้แล้วไอ้ volatile นี่คืออะไรครับผมอธิบายง่ายๆ ดังนี้นะครับ คือตัว volatile ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ใช้แจ้งตัว optimizer ว่าห้ามมายุ่งกับตัวแปรที่อยู่ด้านหลังมัน แล้วถามคำถามก็เกิดขึ้นว่า แล้วไอ้ optimizer คืออะไรครับ ไอ้ optimizer เนี่ยมันจะอยู่ใน compiler เกือบทุกตัวเลยนะครับ ในภาษาในตัว compiler ณปัจจุบันครับ อย่างตอนนี้เราใช้เป็นตัว Arduino ไอ ดี อี อยู่ถูกไหมครับ ก็มีตัว optimizer เหมือนกันครับ optimizer เนี่ยหน้าที่ของมันนะครับ เวลาที่เราทำการเซฟแล้วเราทำการ compile เพื่อโหลดเข้าไปในตัว microcontroller เนี่ย มันจะทำการเช็คเลยนะครับว่าตัวแปรไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้ มันจะ remove ออก ตัวแปรไหนบ้างที่ซ้ำกัน มันก็จะ merge ให้กลายเป็นตัวแปรเดียวกัน บรรทัดการทำงานไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้งาน มันก็จะ remove ออกให้นะครับ และบ่อยครั้งนะครับ มันมักจะ remove ตัวแปรนะครับ หรือเข้าไปยุ่งกับตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชัน interrupt ของเราครับ เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องไปประกาศใช้คำว่า volatile ครับนำหน้าตัวแปรใด ๆ ก็ตามที่จะมาใช้ในฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเรา เพื่อที่ไม่ให้ไอตัว optimizer เนี่ยจากความหวังดีของมันเนี่ยมาเป็นหวังร้าย คือทำให้โปรแกรมของเรามีปัญหานะครับ คือในตัว optimizer เนี่ยมันจะตีว่าตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชัน interrupt ของเราเนี่ยมีศักย์น้อยกว่าในตัวฟังก์ชัน loop หรือฟังก์ชัน setup โดยส่วนมากแล้วบางทีมันก็จะ remove ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการทำใช้คำว่า volatile เนี่ยนำหน้าตัวแปรแบบที่จะเอามาใช้ในฟังก์ชัน interrupt ของเราเนี่ยคือคือการบอกตัว optimizer ไว้ว่า เฮ้ย เอ็งอย่ามายุ่งตัวแปร A ของข้านะ เท่านั้นเองนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการใช้ volatile เนี่ยมันจะเป็นการช่วยประสานงานการทำงานระหว่างฟังก์ชัน setup ฟังก์ชัน loop และฟังก์ชัน interrupt ที่เราเรียกว่า ไอ เอส อาร์ ของเราเนี่ยให้ตัวแปรเนี่ย sync กันทำงานร่วมกันได้นะครับ เช่นสมมุติว่าถ้าผมจะใช้ตัวแปร A ในฟังก์ชัน loop เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเอาค่าอัปเดตในปัจจุบัน มาใช้งานได้นะครับ มันก็จะ sync กันครับ หรืออาจจะมาไว้ในฟังก์ชัน setup ก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะช่วยประสานงานตัวแปรตัวเนี้ยให้ทำงานร่วมกันได้นะครับ หรืออัปเดตให้อยู่ในสถานะณปัจจุบันนั้นๆ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การใช้งานตัวแปรใด ๆ ก็ตามที่จะเอามาใช้ในฟังก์ชัน interrupt ของเราเนี่ย เราจะต้องประกาศตัวแปรเป็นแบบ global นะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรใด ๆ ก็ตามนะครับ เราจะใช้ตัว volatile นำหน้ามัน อาจจะเป็น int ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็น float ก็ได้นะครับ เป็น double ก็ได้ครับ หรือเป็น อะไรก็ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว volatile ครับ มานำหน้าตัวแปรที่อยู่ใน ฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เสมอนะครับ อันนี้คือกฎข้อ สอง นะครับสำหรับกฎข้อที่ สาม นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ไม่ควรมีพารามิเตอร์นะครับ หรือตัวแปรที่โยนเข้ามาในฟังก์ชันนี้ครับ หรือ return ค่าออกไปจากฟังก์ชันนี้เหมือนกันครับ คือฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ เนี่ยครับ นะครับ ไม่ควรจะมีตัวแปรที่ turn ค่าเข้าหรือ return ค่าออก จากตัวมันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ โปรแกรมที่อยู่ในตัว ไอ เอส อาร์ ฟังก์ชันของเราเนี่ย interrupt ของเราเนี่ย ควรจะเขียนให้สั้นที่สุด โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นพวกเปลี่ยนสถานะจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ ศูนย์ เป็น หนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ คือเขียนยังไงก็ได้ให้สั้นที่สุด หรือให้เร็วที่สุด นะครับ เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือกฎข้อที่ สี่ นะครับ กฎข้อที่ ห้า ก็คือว่า เนื่องจากกฎข้อที่ สี่ เนี่ยเรากำหนดว่า โปรแกรมที่อยู่ในฟังก์ชัน interrupt ของเราเนี่ยมันควรจะเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นมันไม่ควรมีคำสั่ง delay ที่อยู่ในนั้นครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างตัวเนี้ยสมมุติว่าผมกำหนดให้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า trigger move motor เนี่ยเป็น ไอ เอส อาร์ ของผมแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ delay เนี่ยผม remark ทิ้งเลยครับ ไม่ให้ใช้ครับ no เนี่ยคือไม่ให้ใช้นะครับ แต่ถ้าจะใช้ delay จริง ๆ ให้ใช้คำสั่ง millis ได้หรือ millis ได้ คำถามก็คือ เอ้า แล้ว millis คืออะไรครับ ฟังก์ชัน millis นี่ผมสอนไว้แล้วนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ขอขายของนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด ห้า ตอนนะครับ นี่นะครับ millis หนึ่ง millis สอง millis สาม สี่ และ ห้า นะครับ ทุกท่านก็สามารถไปดูได้นะครับ ว่าไอ้ฟังก์ชันนี้ทำงานยังไงนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ถ้าจะใช้ฟังก์ชัน delay นะครับ ให้ใช้ millis แทนได้นะครับ แต่ไม่ให้ใช้ delay ในตัวฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเรา นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กฎข้อที่ หก ครับ คำสั่ง serial dot จุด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  serial dot read serial dot print line serial dot print serial dot write ห้ามใช้ในฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเราเลยครับ อย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ ผมกำหนดให้ trigger move motor เนี่ยเป็นฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของผมครับ serial dot read ผมไม่ให้ใช้ครับ no นะครับ serial dot print line ก็ห้ามใช้ด้วยนะครับ เพราะนั้นในฟังก์ชันของ interrupt ของเราเนี่ย เราจะไม่ใช้คำสั่ง serial dot ใดๆตะก็ตามเลยครับ เป็นแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ <coughs> มาดูวิธีกำหนดขาและฟังก์ชันของการใช้งาน interrupt ดูบ้างนะครับ การใช้งานฟังก์ชัน interrupt นะครับ ในส่วนของ setup นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้คำสั่ง attach interrupt คือคำสั่งนี้ครับ attach นะครับ แล้วก็ interrupt pt แบบนี้นะครับ แล้วก็กำหนดขาให้เขาด้วยนะครับ ว่าเราใช้ขาอะไรครับ ขา สอง หรือขาสามนะครับ สมมุติผมใช้ที่ขาสองนะครับ ผมต่อสวิตช์เข้าที่ขา สอง ผมก็บอกเขาขาสองนะครับ แล้วก็เขียนด้วยว่าฟังก์ชันที่คุณใช้อ่ะ เมื่อมีการกดสวิตช์ interrupt เข้ามาที่ขาสองเนี่ย ให้มันกระโดดมาที่ฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ตัวไหนครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้เป็น ไอ เอส อาร์ ตัวนี้ถูกไหมครับนะครับ ผมก็จะใส่ไว้หลังตัวนี้ครับ ก็คือ ไอ เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ เพราะผมกำหนดให้เป็นชื่อ ไอ เอส อาร์ ตัวนี้ แต่ถ้าผมกำหนด ไอ เอส อาร์ ของผมนะครับ คือมีการกดปุ๊บเนี่ยให้กระโดดมาฟังก์ชันเนี่ยเป็นชื่อโดราเอมอนละกันครับโดราเอมอนเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะต้องบอกเขาด้วยนะครับ ว่าเอ้ยถ้ามีการกดมาที่ขา สอง นะ ให้มาทำงานที่ฟังก์ชันโดราเอมอนคือเป็นฟังก์ชัน ไอ เอส อาร์ ของเรานั่นเองครับ คือไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู ตัวเนี้ยจะกำหนดเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้เป็นโดราเอมอนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กำหนดสถานะโหมดให้มันนะครับ ว่าเราอยากให้เป็น low change rising หรือ falling นะครับผมอาจจะกำหนดให้เป็น falling ก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบโหมด falling แบบนี้นะครับ หรือท่านอยากเป็น rising ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ เป็นแบบนี้ R I S I N G แบบนี้ก็ได้ เท่านี้เองครับ การกำหนด เมื่อใดก็ตามนะครับ มีการกดสวิตช์นะครับ แล้วก็มีสถานะที่เป็น rising เข้ามานะครับ มันจะกระโดดไปทำงานที่ฟังก์ชันโดเรมอนตรงนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาทำงานที่ฟังก์ชัน loop เหมือนเดิม วนไปเรื่อยๆ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นการแนะนำนะครับ การทำงาน Interrupt ในตัว Microcontroller นะครับ ที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัว Arduino Uno อาร์ สี่ WiFi นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูการทดลองในคลิปหน้าเลยนะครับ ว่าเราจะทดลองอะไรกับการทำงาน Interrupt ได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ